สวัสดีค่ะ ทุกๆคนค่ะมาพบกับช่อง Mister Missus Mo Style นะคะมื้อนี้จะพาไปเที่ยวไฟค่ะ ไปเบิ่งค่ะ ไฟมีอีหยังน่าสนใจแน่เนาะค่ะเนาะไปเบิ่งเลยจ้า
หนาวค่ะท่านผู้ชมอากาศเย็นนะคะ แต่ว่าสดชื่นค่ะ อย่าลืมถ้าใครมาไฟนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวบริเวณนี้นะคะ อากาศดีมากค่ะ โอ้ยเย็น
นี่ค่ะ บ้านผู้คนที่เพิ่นอยู่อาศัยนะคะ ติดกับทะเลนะคะ ทุกคนค่ะ เห็นบ่คะทะเลใกล้ๆนะคะ บ้านพักติดกับทะเลมากๆเลยค่ะ บ้านหลังนี้ก็ติดกับทะเลเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นบ่คะเนี่ยค่ะ ค่ะบริเวณที่ออมสินมาเที่ยวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟนะคะ ตรงนั้นจะเป็นท่าเรือนะคะ ที่ใครอยากตกปลานะคะก็มาติดต่ออ่า เพื่อที่จะไปตกปลาข้างนอกได้นะคะ ตรงเนี้ยค่ะท่าเรือตรงนี้นะคะ แต่ว่าตาหมูก็มีความสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ เขาจะเอาเรือลงอ่าสู่แม่น้ำนี่ได้จั่งใดนะคะ ตอนนี้ก็ยังพากันงงกันอยู่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวออมสินสิพาไปเบิ่งนะคะ บางทีเขาอาจจะลงเรือทางด้านนี้ก็ได้เนาะทุกคนไปเบิ่งกันเลยจ้ะไปลุย ค่ะเดินกะต้องระวังนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าตรงนี้กะทางชันนะคะ บริเวณนี้นะคะ เขาอาจจะมานั่งตกปลานะคะ เนี่ยค่ะ นั่งตกปลาบริเวณนี้นะคะ ทุกคนในความคิดของออมสินนะเพราะมันเป็นพื้นที่แบบนี้แม่ คืออ่ามานั่งเอาโต๊ะเก้าอี้มานั่งแล้วก็ตกปลานะคะ ทุกคนค่ะ
ค่ะ และออมสินก็ได้คำตอบแล้วนะคะ เนี่ยค่ะทางลงของเรือนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ นั่นเลยค่ะทางลงของเรือนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะ มุมทางฝั่งทางพุ่นก็เป็นอ่า มองอ่าเมืองดันดีนะคะ ที่ออมสินมานะคะ ฝั่งขามฟากนะคะ ฝั่งทางนี้ก็เป็นไฟนะคะ ทุกคนค่ะ บริเวณที่สินมาถ่ายรูปให้ทุกคนเบิ่งนี่ก็คือบริเวณอ่า เมืองไฟนะคะ นั่นค่ะ เบิ่งสังเกตเมฆเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ คือลมนะคะ เมฆก็ลอยนะคะ ทุกคนก็เบิ่งเมฆเด้อว่าอากาศสิเย็นปานใดนะคะ เมฆลอยเร็วปานใดนะคะ นี่ค่ะฝนจะเริ่มตกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะหม่องนี้ก็เป็นหม่องนั่งพักนะคะ เขาก็จะมานั่งนะคะ ชมบรรยากาศชิลๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหม่องทิ้งขยะนะคะ เอ๊ะ ทำไมคะว่าทำไมต้องมีแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่านกนะคะ มันจะมาจิกนะคะ เขาก็เลยเฮ็ดแบบนี้ไว้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะถังขยะนะคะ เขาจะครอบแบบนี้ไว้ เพราะว่าเขาป้องกันนกนะคะ นกตัวใหญ่ๆจะมาจิกขยะทิ้งนะคะ มันก็จะสกปรกกันนะคะ เขาก็เลยป้องกันนะคะ ค่ะ บริเวณนี้ออมสินคิดว่าเขาจะมาปลูกต้นไม้นะคะ ดอกไม้นะคะเนี่ยค่ะ กระถางแบบนี้นะ แต่ว่าทำไมช่วงนี้บ่มีแม่นบ่คะ ออมสินคิดว่ามันเป็นหน้าหนาวนะ มันเป็นช่วงหน้าหนาวที่ออมสินถ่ายมาก็คือช่วงเดือนธันวานะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็เลยบ่ทันได้มีกระถางดอกไม้นะ มาประดับนะคะ แต่ก็จะมีโต๊ะนั่งนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นกระถางแบบนี้ซะเยอะนะคะ ออมสินคิดว่าหน้าหน้าร้อนเนี่ยเขาคงจะมาเอ่อเอาต้นไม้นะคะ มาวางใส่กระถางนี้ไว้นะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะ จะเป็นกระถางกระถางเลี้ยงไว้ซะเยอะนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ออมสินบอกว่าหม่องบริเวณเนี่ยค่ะ ที่ว่าหม่องเอาเรือลงนะคะ สังเกตนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะลงไปนะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อที่จะเอาเรือลงนะคะ เนี่ยค่ะ บ้านพักเขาก็อยู่แถวนี้ก็มีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบ้านพักทุกคนนะคะ บ้านพักนะคะ ที่ติดกับแม่น้ำนะคะ ฝั่งทางพุ่นกับแมนเด้อค่ะ ทุกคนค่ะนู่นนะคะก็เป็นบ้านพักเหมือนกันนะคะ ถังขยะค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ฟิสเปเชียลนั่นก็คือถังขยะนะคะ จะครอบไว้นะคะ ป้องกันนกนะคะ นี่ก็คือนกค่ะ ทุกคนค่ะ เขาเอิ้น eagle นะคะ ถึงตัวมันใหญ่นะคะ ถ้ามันคีบอาหารนี่ก็คือแบบว่าเอาออกมาแบบเป็นพวงๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ทุกๆคนค่ะเนี่ยค่ะ สังเกตบ่คะตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีเอ่อหม่องโซนะคะสำหรับไว้อ่าเรือมาจอดนะคะสำหรับให้เรือมาจอดบริเวณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นท่อน เขาจะผูกไว้กับอันนี้เลยนะคะ ใหญ่บ่ใหญ่ก็เบิ่งเอาเด้อนี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้บ่มีนะคะ เพราะว่าเขาเอาเอาเรือขึ้นไปเก็บไว้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ นะคะ เป็นอ่าประมาณจักเมตรนะคะ จอดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นอันนี้ไปเลยนะคะ เป็นล็อกๆนะคะ เป็นโซ่ๆนะคะ หันมาเบิ่งทางนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนเห็นนกตัวนั้นบ่คะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวสินจะซูมให้เบิ่งเด้อ ออมสินก็บ่รู้ว่าเป็นนกหรือเป็นเป็ดนะ เนี่ยค่ะ เขาจะชอบมุดลงไปในน้ำนะคะ เห็นบ่คะ นี่มุดหายไปแล้วค่ะ ทุกคน โผล่ไปอีกนู่นฝั่งทางนู่นค่ะ ค่ะหม้องนี้ก็อีกหม้องนึงเนาะค่ะ ที่อ่าเรือลงนะคะ เป็นเส้นทางเรือลงเหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไอ้อิหยังอะไอ้อุปกรณ์สำหรับอ่าสำหรับมีคนตกน้ำจั่งซี้ค่ะ เขาก็ต้องถอดนะคะ ตรงนี้น่าจะมีเสือกมีหยังนะคะ เพื่อไปช่วยนะคะ คนที่เขาตกน้ำนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เขาสแปร์ไว้นะคะ เพื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ อันนี้ทางเขานะคะ แต่ว่าออมสินบ่มีเรือนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะเข้าได้นะคะสำหรับคนที่มีเรือเท่านั้นนะคะ ถึงจะเข้าได้นะคะ ทุกคน ค่ะก็จะมีอ่ายามนะคะ เฝ้านะคะบ่กล้าเข้าค่ะนี่ค่ะ ยามนะคะ เฝ้าเดียวขนาดค่ะ
ค่ะทุกๆคนค่ะออมสินก็จะเดินทางกลับอ่าดำดีแล้วเด้อค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าออมสินมาแค่แป๊บเดียวนะคะ อ่าหามาให้ทุกคนได้เบิ่งค่ะว่าเมืองไฟนะคะเอ่อเป็นแบบใดนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวเขามีอย่างเนี้ยนะคะ แต่ว่าออมสินก็มื้อนี้เอามาให้แค่เบิ่งจุดๆหนึ่งก็พอนะคะเนาะค่ะ เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้านะคะทุกๆคนค่ะบ๊ายบายจ้า